อย่าพลาดการบอกเรื่องของคุณกับพระเจ้า
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการ Living Life นะครับ วันนี้ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับ นำพระคำของพระเจ้ามาหนุนใจทุกๆท่านนะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ พระธรรมโยชูวาบทที่ เก้า ข้อ หนึ่งถึงสิบห้า ครับ ในหัวข้อที่บอกว่าสิ่งที่ไม่ควรพลาดครับ
โยชูวาบทที่เก้า ข้อหนึ่งถึงสิบห้า
เมื่อพวกกษัตริย์ที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน คือที่อยู่ในแดนเทือกเขาและในที่ลุ่ม และตามชายฝั่งทะเลใหญ่จนถึงเลบานอน เป็นคนฮิตไทต์ คนอาโมไรต์ คนคานาอัน คนเปริสซี คนฮีไวต์ และคนเยบูสได้ยินข่าวนี้ จึงพร้อมใจร่วมกำลังกันจะต่อสู้โยชูวาและอิสราเอล แต่เมื่อชาวกิเบโอนได้ยินถึงสิ่งซึ่งโยชูวาทำต่อเมืองเยริโคและเมืองไอ พวกเขาจึงทำการโดยใช้กลอุบาย คือออกไปและทำเป็นผู้สื่อสาร เอากระสอบขาดขาดบรรทุกบนลาของเขา กับถุงหนังบรรจุเหล้าองุ่นที่เก่าขาดและมีรอยปะ สวมรองเท้าเก่าปุปะ และสวมเสื้อผ้าเก่า ส่วนขนมปังทั้งหมดที่เป็นเสบียงอาหารก็แห้งมีราขึ้น เขาเดินทางมาหาโยชูวาที่ค่ายณเมืองกิลกาล กล่าวแก่ท่านและคนอิสราเอลว่า พวกเรามาจากประเทศที่ห่างไกล ขอทำพันธสัญญากับเราเถิด แต่คนอิสราเอลกล่าวแก่คนฮีไวต์เหล่านั้นว่า บางทีเจ้าอาจจะอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา เราจะทำพันธสัญญากับเจ้าได้อย่างไร เขากล่าวแก่โยชูวาว่า พวกเราเป็นผู้รับใช้ของท่าน และโยชูวากล่าวแก่เขาว่า พวกเจ้าเป็นใครกันและมาจากที่ไหน เขาตอบท่านว่า ผู้รับใช้ของท่านมาจากประเทศที่ไกลมาก เนื่องด้วยพระนามแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เราได้ทราบถึงกิตติศัพท์ของพระองค์ และพระราชกิจทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงทำในอียิปต์ และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อกษัตริย์คนอาโมไรต์ทั้งสองพระองค์ ผู้อยู่ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือสิโหนกษัตริย์แห่งเฮชโบน และโอกกษัตริย์แห่งบาชานผู้ที่อยู่อัชทาโรธ ด้วยเหตุนี้พวกผู้ใหญ่และผู้คนทั้งสิ้นในดินแดนของเราจึงกล่าวแก่เราว่า จงเอาเสบียงสำหรับเดินทางไปหาพวกเขา เรียนเขาว่า พวกเราเป็นผู้รับใช้ของท่าน ขอทำพันธสัญญากับเราเถิด ขนมปังของเรานี้ในวันที่เราออกมาหาพวกท่าน เราเอาออกจากบ้านเมื่อยังร้อนๆอยู่ เพื่อใช้เป็นอาหารรับประทานตามทาง แต่บัดนี้ดูสิ แห้งและราขึ้นแล้ว ถุงนี้เมื่อเราเติมเหล้าองุ่นก็ยังใหม่อยู่ แต่นี่แน่มันขาดแล้ว เสื้อผ้าและรองเท้าของเราก็เก่า เพราะหนทางไกลมาก คนเหล่านั้นก็รับเสบียงของเขามา แต่ไม่ได้ทูลขอการแนะนำจากพระยาเวห์ และโยชูวาก็ทำสัญญาสันติภาพกับพวกเขา และทำพันธสัญญากับเขาให้ไว้ชีวิตพวกเขา และพวกผู้นำของชุมนุมชนก็สาบานต่อเขา
เนื้อหาในพระวจนะของพระเจ้านะครับทั้งโยชูวาผู้นำคนอิสราเอลนะครับถูกหลอกลวงจากคนกิเบโอนนะครับคนอิสราเอลได้ทำตามวิธีทุกอย่างแล้วตรวจสอบทุกอย่างทุกอย่างและตามที่มนุษย์พึงจะทำเนาะแต่อย่างไรก็ตามครับคนอิสราเอลก็พลาดจนได้เขาพลาดเพราะว่าเขาไม่ได้นำสิ่งนี้มาอธิษฐานแล้วก็บอกกับพระเจ้านะและเป็นการพลาดที่ไม่ควรจะพลาดอย่างยิ่งเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาได้รับการทรงนำได้รับคำตอบได้รับคำชี้แนะจากพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอแต่ณเวลานี้คนอิสราเอลได้พลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดนอกจากวิธีการแบบมนุษย์แล้วสิ่งที่เราจะต้องนำมาคิดในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อไม่ให้ชีวิตของเราพลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับเราจะต้องทำอย่างไรบ้างในความเชื่อของเราเราก็คงจะต้องให้พระเจ้าทรงนำแล้วก็นำเรื่องของเรามาบอกกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องขนาดกลางเรื่องของเราหรือเรื่องของคนที่เรารักที่เราห่วงใยที่เรารู้สึกว่ามันยังหาคำตอบไม่ได้หาทางออกไม่ได้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำเรื่องเหล่านั้นมาบอกกับพระเจ้าเพื่อเราจะไม่พลาดในสิ่งที่ควรจะได้รับสิ่งที่ดีในชีวิตของเราคนอิสราเอลผิดพลาดเพราะเขาไม่ได้ทูลขอการทรงนำจากพระยาเวห์นี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งยิ่งในภาวะวิกฤตความยากลำบากเวลาทนทุกข์ยากต่างๆเรายิ่งต้องบอกกับพระเจ้ายิ่งต้องนำเรื่องต่างๆเหล่านี้มาอธิษฐานมาบอกกับพระเจ้านะครับการบอกกับพระเจ้าเป็นอะไรที่ง่ายมากเราขับรถเราก็บอกกับพระเจ้าในใจได้เราอยู่บนที่นอนเราอยู่ในที่ทำงานเราก็บอกเรื่องต่างๆของเรากับพระเจ้าได้มันเป็นวิธีการที่สะดวกง่ายๆและทำได้อย่างสม่ำเสมอและสามารถทำให้มันเป็นคุณลักษณะนิสัยฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆและก็สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเรากับพระเจ้ามีปฏิสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันอย่างไรบ้างเมื่อนักเรียนไปหาคุณครูแนะแนวไปขอคำปรึกษาก็เพื่อที่จะได้คำปรึกษาอย่างรอบคอบว่าผมควรจะเรียนอะไรดีหนูควรจะไปในทางไหนมีข่าวคราวอะไรที่หนูควรจะต้องใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนคุณครูแนะแนวก็จะให้คำปรึกษาและก็จะคิดอย่างรอบคอบนักเรียนคนไหนที่เอาคำแนะนำมาคิดอย่างรอบคอบแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับตัวเองและสามารถปฏิบัติได้เขาก็จะพบกับทางออกและคำตอบที่ดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาเช่นเดียวกันเมื่อเรามีเรื่องมาบอกกับพระเจ้ามันก็ทำให้เราสามารถได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้าเนาะคำตอบนั้นพระเจ้าจัดเตรียมให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้โดยผ่านวิธีการต่างๆและสิ่งที่ได้จากการที่เรานำเรื่องราวของเรามาบอกกับพระเจ้าก็คือเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเรามีความสนิทสนมกับพระองค์อย่างมากนะครับแสดงให้เห็นถึงการไว้วางใจของเราที่มีในพระเจ้าและเมื่อเราทำตามคำตอบที่พระเจ้าประทานให้มันเป็นความมั่นใจ และแสดงการไว้วางใจให้พระองค์นำชีวิตของเราอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่เราไม่ควรจะตัดออกไปจากชีวิตประจำวันของเราก็คือการอธิษฐานและขอการทรงนำจากพระเจ้าต่อให้มีเรื่องยุ่งวุ่นวายมากขนาดไหนอย่าตัดการอธิษฐานอย่าตัดการอ่านพระวจนะของพระเจ้าออกไปจากชีวิตของเราในแต่ละวันของเรายิ่งเรื่องมากเรื่องเยอะเรื่องยุ่งยิ่งต้องนำมาอธิษฐานยิ่งต้องนำมาบอกกับพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะเรามีกำลังน้อยเราอาจจะมองไม่รอบด้านเรามีความผิดพลาดบ่อยๆนะครับแม้แต่กระทั่งโยชูวาเองที่มีเริ่มมีความชำนาญเริ่มมีความเจนจัดในเรื่องของการสู้รบการดูคนมากขึ้นแต่เขาก็ยังผิดพลาดอยู่ดีพี่น้องครับพระเจ้าทรงประทานความคิดความเข้าใจและความรอบคอบและทางออกให้กับเราในเรื่องที่เรานำมาบอกกับพระเจ้าอย่าลืมด้วยว่าเมื่อเราบอกกับพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นการนำเรื่องของเรามากดดันให้พระเจ้าทำอะไรตามใจเราถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็ยังพลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดอยู่ดีพระเจ้าทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์อย่าพลาดที่จะนำเรื่องของเรามาบอกกับพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆท่านและให้ช่วงเวลาในแต่ละวันแต่ละวันนั้นที่ท่านจะมีเวลาบอกเรื่องราวของท่านกับพระเจ้าและท่านได้รับคำตอบที่มาจากพระองค์และกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Living Life นะครับที่จะนำเราให้เข้มแข็งและติดสนิทกับพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าเทพบิดาสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหนทางและวิถีที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายผิดพลาดโปรดช่วยเหลือที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกลับใจและนำเรื่องราวต่างๆที่ผิดพลาดนั้นมาบอกกับพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่พลาดในสิ่งที่ดีที่เป็นคำตอบที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยและประทานกำลังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตจึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องทุกท่านครับวันนี้มีคำถามชวนคิดอีกเช่นเคยนะครับจะถามว่าเมื่อเราได้บอกเรื่องราวของเรากับพระเจ้าแล้วมันทำให้เรามีสันติสุขอย่างไรบ้างคำตอบของท่านนะครับพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์นี้นะครับเพื่อที่จะสามารถเป็นกำลังใจเป็นคำหนุนใจให้กับคนอีกหลายๆคนที่เราจะได้นำเรื่องราวของเรามาบอกกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอพี่น้องทุกท่านครับอยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้กดไลค์นะครับกดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI ด้วยนะครับแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับทางช่องคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและถ้าสิ่งที่ท่านได้ฟังในวันนี้เป็นพระพรกับพี่น้องท่านก็สามารถอธิษฐานเผื่อเราทุกคนและมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อที่จะทำให้ภารกิจของพระเจ้านั้นเกิดผลและก็เป็นพระพรกับคนอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ